ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เดิน มีแต่คนชมนะว่าโอ้ป๋าไสวนี่เขียนลายมือสวย
อ่า
หล่นสุดท้ายแล้วเนี่ยลายมืออย่างงี้
ไม่ใส่ ไม่ยอมใส่ซองให้
ชมอย่างเดียวเหรอ
เออชมอย่างเดียวว่าผมว่าทุกคนเอออย่ามาชมอย่างเดียวต้องใส่ซองให้ด้วย
อ่า อ่านั่นสิ เนี่ย ศึกเอากระดานนี่เป็นเป็นครูเลยเนาะเขียนเองนะศึกษาเองไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเรียนป่ะ
ไม่เรียน
ไม่ได้เรียน
ไม่เรียนที่ไหน
เออ
ทำงานไปรษณีย์
อ๋อทำงานไปรษณีย์เอาก็ต้องเขียนนี่แต่ยังว่าเนาะ มันมีอักษรวิจิตรใช่ไหมการเขียนหนังสืออ่ะ จะมีอยู่
มันมีมันมีตำราของมันแต่ไม่เคยซื้อมา
อ๋อ เออ
ไม่พอ
ลายมือไม่ธรรมดาลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศเนี่ยอย่างนี้ก็
ยุคคนละยุคแล้ว
นะทุกวันนี้เขามีฟอนต์ไงอินเทอร์เน็ตไงเอาตัวอักษรไหนมันมาเลย แต่อันนี้ก็ยังมันดูขลังกว่ากันนะเนี่ย